สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอสุราทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมเกมนุ๊บเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ ที่ผมหายหน้าหายตาก็ไม่ใช่ไปไหนอะเพราะว่าเกมอสุราครับตอนนี้มีอยู่ในโมบายหรือในโทรศัพท์นั่นเองนะครับ มีให้โหลดวันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android นะครับผม วันนี้นะครับก็มีผู้สนับสนุนนะครับใจดีเป็นสปอนเซอร์ครับ ให้ผมมาหยอดตู้หยอดไข่พรีเมียมอ่ะเพราะว่า patch นี้ จี เอ็ม เขาเอาตู้หยอดไข่แบบธรรมดาแล้วก็ไข่พรีเมียมมาด้วยนะครับ แต่ว่า GameNoob ครับ เจ้าพ่อฉายารอบเดียวจอดนะครับ วันนี้จะมาจัดตู้ไข่พรีเมียมนะครับ รอบเดียวจอด อ่า ไม่รู้ว่าจะเป็นอาถรรพ์จริงหรือไม่นะครับ ยังไงก็ใครสนใจที่อยากจะมาเล่นก็เจอ GameNoob ที่ไหนก็อ่าเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า หลังจากเข้ามาแล้วครับ วันนี้โซผมก็มีอยู่ติดตัวนิดเดียวเองนะครับ ขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนนะครับที่ขึ้นบนจอนะครับผม เอ้า เดี๋ยว ตู้หยดไข่ โอ้โห และนี่ก็คือของที่จะเพิ่มอของที่มีในตู้หยดไข่พรีเมียมนะครับ ก็มีเด็กเส้นขั้นเทพทั้ง วี หนึ่ง แล้วก็ วี สอง นะครับ แล้วก็มีบัตรเกมอินดี้ยี่สิบเจ็ด ใบ ชุดบูธสุดคุ้มพิเศษ แล้วก็ไอตัวแกะม่วงนะครับ แล้วก็ปีกบัตเตอร์ไฟ มีคาถากิฟฟินเดอร์ กิฟฟินดอร์ กิฟฟินอะไรวะ แล้วก็มีชุดเด็กเสกเวลง่ายสบายเวลา แล้วก็ชุดกองตีบวกระดับใหญ่นะครับ พร้อมกันหรือยังครับ ทำใจหายใจให้เข้า หายใจเข้าลึกๆ สูดหายใจเข้าออก พร้อมแล้ว เฮ้ย เจ๋ง เอ้า ได้บัตรอินดี้ทองคำด้วย เช็ดโด อ่าก็ถือว่าโอเคครับ ก็สมน้ำสมเนื้อครับผม ใครสนใจอยากจะเป็นผู้สนับสนุน donate นะครับ ผมก็ติดต่อข้างล่างได้เลยนะครับผม ไหนๆก็มาไม่เสียเที่ยวแล้วนะครับ ก็ใช้บัตรเกมอินดี้นะครับ ว่าผมจะได้ตะโก้อะไรนะครับผมก็หายใจเข้าลึกๆเหมือนกันครับ เอ๊ะหรือว่าผมลืมใส่คาถาชิตังเม อ้าระดับ A ครับโอ้โหชนเผ่ารับแลด้วยนะครับ คนที่ใช้มือถือนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ โซก็บอกราคานะครับสำหรับคนไหนที่สะดวกในการใช้สลิปเกมเติมเงินนะครับ ก็สามารถเติมได้ที่หน้าเว็บของเกมอินดี้นะครับผมและ สำหรับคนไหนนะครับที่ชอบของฟรีครับ แน่นอนครับ GameNoob ไม่ให้ท่านผิดหวังแน่นอนครับ ผมมีโค้ดที่ผมได้ทำการอุดหนุนเกมอสุรานะครับ เพื่อมาแจกพี่น้องประชาชน ตาดีได้ตาร้ายเสีย เอ้า กดโลด ยังไงคนที่ได้โค้ดไปแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิป หรือคอมเมนต์ในเพจ GameNoob นะครับว่าได้อะไรกันมาบ้างนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ในช่อง YouTube ของ GameNoob แล้วก็มากดไลค์แฟนเพจที่ GameNoob ที เอช นะครับผม เดี๋ยวถ้าจะมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆก็จะแวะมาอีกนะครับผม วันนี้ไปแล้วครับ
ไม่งั้นจะเจอชุดใหญ่